มาประชาสัมพันธ์ในส่วนของกิจกรรมเทศกาลดีๆที่จังหวัดสตูลกันบ้างอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเทศกาลหอยท้ายเผาซึ่งจะจัดกันที่สนามชายหาดบ้านบ่อจิตลูกตําบลปากน้ํอาอําเภอลงูจังหวัดสตูลน,นะครับเขาจะจัดกิจกรรมกันขึ้นวันที่10ถึง11กุมภาพันธ์2567นี้นะครับ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำตำบลปากน้ำอําเภอลางูจังหวัดสตูลน,นะครับขอเชิญชวนประชาชนทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะครับในพื้นที่ต่างพื้นที่ต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับสามารถที่จะร่วมท่องเที่ยวกับเทศกาลหอยท้ายเผากันได้เลยนะครับวันที่10กุมภาพันธ์2567นี้นะครับก็จะเป็นการแสดงต่างๆนะครับส่วนวันที่11 กุมภาพันธ์2 5 6 7ชมวงมอมแมมนะครับสำหรับร้านค้าต่างๆเนี่ยสามารถที่จะติดต่อสอบถามการตั้งร้านค้าได้นะครับที่เบอร์062 153นะครับขออภัยครับ062 153 3680นะครับ062 153 3680 15 36หารือ,อชื่อว่าบังบอนนะครับติดต่อกันได้เลยนะครับในส่วนของ ในเรื่องของการที่จะออกบูธออกร้านนะครับจำหน่ายสินค้าขายสินค้าในงานนะครับเทศกาลหอยท้ายเผาซึ่งอยู่ที่เขาจะจัดงานกันที่สนามชายหาดบ้านบ่อจิตลูกนะครับตำบลปากน้ำอำเภอละงลูจังหวัดสตูลน,นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าไปไม่ถูกเนี่ยคุณผู้ชมตั้ง gps นะครับหรือตั้งแผนที่ในโทรศัพท์มือถือครับนะครับตั้งแผนที่เปิดแผนที่เปิดแมปเปิดแผนที่นะครับ gps ครับ แล้วค้นหาไปว่าชุมชนบ้านบ่อจิตลูกครับนะครับชุมชนบ้านบ่อจิตลูกมันจะมีรายละเอียดว่าตําบลปากน้ําอําเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับอันนั้นเลยครับคุณผู้ชมเลือกอันนั้นแล้วก็เริ่มการเดินทางไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมก็จะไปถึงที่ชุมชนบ้านบ่อจิตลูกนะครับอของตําบลปากน้ําอําเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับไปตาม GPS ไปทำไปไปตามแมปไปตามแผนที่ในโทรศัพท์มือถือกันได้เลยนะครับ ในส่วนของงานนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะเริ่มกันตั้งแต่วันที่10ถึง11กุมภาพันธ์2567นะครับ2วันเท่านั้นนะครับของงานเทศกาลหอยท้ายเผานะครับที่อ,องค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลน,นะครับเขาได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนเที่ยวเทศกาลหอยท้ายเผานะครับ